สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านมาพบกับพวกเราชีวิตติดบอลอีกเช่นเคย สำหรับผลบอลเมื่อคืนนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ผิดหวังกันไป ปารีสทำได้แค่เสมอด้วยสกอร์1-1เราแพ้ราคาต่อ วันนี้พวกเราชีวิตติดบอล ก็จะหาคู่ใหม่มาให้แก้มือกันครับ วันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 พวกเราชีวิตติดบอล ก็จะให้แนวทางทำเงินกันอีกเช่นเคย เรามามองกันไปที่ ลีกวันอังกฤษ เวลา 02:45 คู่ระหว่าง ดอนคาร์เตอร์พบกับรอตเทอร์แฮม มาดูทางบ้านเจ้าบ้าน ดอนคาร์เตอร์ผลงานในช่วงหลังสุดดูไม่ดีเลย 5 นัดหลังสุดชนะได้แค่นัดเดียวแพ้ไปถึง 4 นัด นัดนี้ไม่น่าเชียร์เลย ทางด้านทีมเยือนรอตเทอร์แฮมผลงานในช่วงหลังสุด ก็ดูดีพอสมควร 5 นัดหลังสุดเก็บใช้ได้ 2 นัด เสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัด และยังเป็นฝ่ายได้เปรียบจากการที่เจอกัน 10 นัด เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ถึง 6 นัด เสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด มองดูแล้วเกมนี้บุกมาเก็บ3แต้มกลับบ้านได้แน่นอน ราคาเปิดมาลอตเทอร์แฮมต่อ 1.5 น่าจะพอดีคำ วันนี้ขอวางไว้ที่ ต่อ 1.5 ลอตเทอร์แฮม บุกมาเก็บ3แต้มกลับบ้านได้แน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พวกเราชีวิตติดบอล ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้ด้วยนะครับ